เข้ามาดู ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง the clown เนอะ the clown เนอะเนี่ยตัวตลกเนี่ยนะคะใช้ have got หรือ has หรือ has got ใช้ have got หรือ has got
แป๊บนึงครับทำผิดหน้า
อะฮะลูก
ทำผิดหน้า
ทำหน้าเดียวลูกทำหน้าเดียวทำหน้าเดียวนะคะใช้ have หรือ has นะคะใช้ have got หรือ has got
อันนี้มันคือหน้า
ใช้อะไรดีลูกเสร็จหรือยังลูกอันนี้เสร็จหรือยัง
เจอแล้วครับ
อ่าใช้อะไรคะ the clown have หรือ has have หรือ has has นะ has นะแต่เติม got เข้าไปนะ has got อ่าก็แปลว่ามีเหมือนกันค่ะ has got three อะไรคะ balloons ตัวตลกมีอะไรคะ มีอะไรคะ มีลูกโป่งกี่ลูกคะ three balloons อ่าปุ๊บปั๊บตอบหน่อยแล้วสามใช่ไหมสามลูก ไปไป number two the girls ใช้อะไรคะ have or has have or has
Have
ใช้ have เก่งมากค่ะ have got have got a band นะคะค่ะ band แปลว่าอะไรคะ band band ก็คืออะไรคะ วงดนตรีนะคะ วงดนตรี the girls have got a band เด็กผู้หญิงเหล่านี้เขาก็มีวงดนตรีของเขาใช่ไหมคะ ของหล่อน And number three number three number three Ben ทำไมคะ Ben เนี่ย Ben เนี่ย Ben ทำไมคะ have or has have or has
Have
อ่ะ has got ใช่ไหม has got has got has got นะ four presents four presents นะคะเบนมีของขวัญกี่กล่องคะเบนมีของขวัญกี่กล่องคะสี่กล่องนะสี่กล่องอ่ะ number four Sally Sally ทำไมคะ Sally
Have
have or has
Have Got.
อ่า have or has? Has got เก่งมากค่ะ Has got อ่าอะไรคะ Teddy bear. Teddy bear แปลว่าอะไรคะ Teddy bear แปลว่าอะไรคะ ตุ๊กตาอะไรคะ
ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมี เก่งมาก And number five, the witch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  แปลว่าอะไรคะ The witch เนี่ย The witch แม่อะไรคะ The witch
แม่มด
แม่มดอ่ะ ใช้ have or has ค่ะ
Have.
Have or has ใช้ have หรือ has คะ
Have.
กี่คนกี่คน เป็นเอกพจน์บุรุษที่สามนะ คนเดียวนะ have หรือ has? Have หรือ has?
Have.
Has นะ has got นะคะ has got ก็แปลว่ามี มีอะไรคะ A cat has ค่ะ has got a cat นะ a cat คืออะไรคะ A cat มีแมวใช่ไหมต่อไป Mary, Mary, Mike and Jimmy โอ้ค่ะสามคนนะคะ Mary, Mike and Jimmy have or has? Have or has? Have or has?
Have.
Have have got นะคะ A tent. Tent คืออะไรคะ tent Tent คืออะไรคะ tent ก็คืออะไรคะ เป็นกระโจมใช่ไหมหรือเต็นท์ใช่ไหมเป็นกระโจมนะคะต่อไป number seven, my family, my family
Has got.
ใช้ have หรือ has? Have หรือ has?
Has got.
อ่ะ has has got a car ฮะ A family เป็นเอกพจน์บุรุษที่เท่าไหร่คะบทที่สามนะคะ เป็นเอกพจน์ใช้ has นะคะ โอเค เก่งมากค่ะ